โขกหอดป้าคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมานำหามันหืบมันเสาคือเก่าเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตของพ่อชาติ
แต่ว่ามื้อนี้พกพกลุงชาติมานำ <laughs> พกลุงชาติมานำสิมา
ครั้งแรกครับครั้งแรก
สิมาเป็นมือกลมื้อนี้สิได้บ่เด้อสิให้เอื้อยเล่าหาเครือให้เราจังสิให้ลุงชาติเป็นผู้กลแต่ก็ต้องแต่งตนแต่งตัวท่ายากันยุงท่าหยังซะก่อนพี่น้องเอ๋ยเพราะว่ายุงมันหลายแฮงถ้าไปน้ำเสียน้ำหลังน้ำหยังก็ว่าไป
จะบอกพ่อไหมนะ
เห็นแล้วปะที่นี่
เออมันมีสองนี่มีสองสามนี่นี่ต้นหนึ่ง
นี่ นี่ นี่ใบมัน
อ๋อ
นี่พอชาติมันมีหลายต้นเด้อ
นี่ใบ นี่เครือโอ้หลายต้นหลายต้นหลายเงาเอาจุ่มนี่หมุนอยู่นี่ละนี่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 พี่น้อง
เออสองสามโอ้ เอา หมุนนั่นแหละเอา
นี่เครือมันเป็นแบบนี้
หมุนหมุนหมุน
แล้วก็ใบใบมันเป็นแบบนี้เด้อมันเป็นมันป่าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าเห็นกับผ้ากันนี่แล้วกองก้นใส่เงาซะละ <laughs> ของไฟของมันก็จังสี่แล้วพี่น้องคอยหมุนหาไป เคี่ยหน่อยเคี่ยใหญ่เอาจังสามารถเบิ่งเด้อบัดที่นี่มันสิกลแล้วง่ายบ่
ของข่อย มันโลนลงมา
เห็นไปเห็นมันไป
นี่ นี่นี่นี่
นี่โอ้นั่นตีหัวมันแต่ว่าพ่ท่านได้ง่ายดอกนั่น
อืม
เอาขุดไปอีกเรื่อยๆจกเบิ้งโอ้
ไป เลย
หัวแรกหัวแรกของลุงชาติหัวแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยเอาใส่กระตาเอาใส่กระตา
แรกหัวแรกเอาเอาลูกเอา ครั้งแรก มัน
นี่ผุด เลิกคักบ่ผุด
โอ้ย
สุดแขนบ่ถึง
ขาด
ค่ะ
มันออกแค่อยู่
ดึงคักคักได้ขึ้นมาซ้ำลำเทียนนี่ <laughs> ปุ่นเห็นบ่ปุ่นน้องอามยังได้อันใหญ่ปุ่น ใกล้ฮอดไปเย็นหลานเจ้า
คุณแล้วมันเห็นแล้วมันแต่ว่ามันทันได้ไง
อืม โอ้เป็นโผงแล้วบัดทีนี้ สุดเสียมล่ะ
นี่
สิบ่ได้ต่อคือไม่สาวซะบ่
อืม
สิบ่ได้ต่อเสียมคือไม่สาวนี่ที่บ้านนี่ โอ้สุดบ่น้อคุณ เออเอาเมียบเอา ดึงขึ้นมา อึบอึบได้บ่น้อบัดนี้ จับสั้นๆฮะ
มันบ่ มันบ่อันนี้ดอกแต่ว่าอัน
บ่ขึ้น บ่ขึ้นบ่ขึ้น
สับแต่อันนี้มันซื่อๆ
บ่ขึ้นบ่ขึ้นพุ่น อืม อืม
บ่บ่ยาวปานใดดอกแต่ว่ามันคือสั้นเลย
สั้น ทีรีลงไป เออ โอ้บัดที่นี่สิบ่ได้ดึงขาไว้ติ
มันบ่ยาวปานใดเด้เจ็บแต่ว่ามัน
อืมอ่ะดึงขึ้นมาเบิ่งกันนะโอ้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  เอาสองหัวติ
บ่หัวเดียวอันนี้
อืมอันนั้นหัวเก่า
อันนี้อันนี้หัวเก่า
อืมอันนั้นหัวเก่ามัน อันนี้คือหัวใหม่นะคะ อันนี้เลิกๆนี่ คือขาดได้ดิพี่น้อง <laughs> คือมันขาดนะเพราะว่ามันได้แค่นี้เอง
ต่อ ต่อ ต่อมัน
เอาซับนี่ก็เอาละละเราเห็นเสียมบ่นี่เสียมสุดนี่แล้ว นี่ อืม สุดสุดเลย อืมคอยเคี่ยวดินขึ้นมา เบิ่งนะสุดเสียมเครื่องเสียมแล้วพี่น้องเอ๋ย
คอนอยู่นู่น
ปุ่น ซักลงไปแล้วคอยเคี่ยวขึ้นมา
เอ้าวูมลึกสำใด
อืม
เอา
ได้แล้วบัดที่นี่
เอาเปล่าดื้อ
อืมเอา
เอามา
โอ้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอันนั้นหัวเก่ามัน
เอาขึ้นเลยขึ้นมาเลย
เดี๋ยวมันจะหัก
เออ น่ะ
โอ้
เออ
เออหักวะนั่น
นี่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 
มันหักเครื่องหนึ่งนะ
มันหักครึ่งมันหักครึ่ง
เสียดายแท้
อันนั้นหัวเก่า
อันนี้บอกหักทำไหน
เออนั่นแหละ
อืมหักเอาอันนั้นมันเกิดไม่เอาหักไปโลด <laughs> เอาหักไป
เออเอา เออเอา เอา ไป
ไปไปที่นี่ บอกจากป่าหมานบ่
หมานอยู่หมานอยู่ ให้น้องชายกินมื้ออื่น
<laughs>